มาค่ะ วันนี้เราจะมาผัดสะตอใส่กะปิใส่กุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ โตๆ บักเอแบบนี้แหละ มีอะไรบ้างก็เตรียมสะตอที่เราแกะไว้ค่ะ ผ่าครึ่งอย่างนี้กันหนอนนะคะ แล้วก็พระเอกก็คือกุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่กะปิก็ต้องมีกะปิเกรดอย่างดีนะคะ เน้นเกรดอย่างดีเพื่อที่มันจะได้อร่อยค่ะ เดี๋ยวมันไม่ร่อยนะ นี่ค่ะกะปิอย่างดีของพี่อุ๋ย มันก็จะประมาณนี้ เป็นไงล่ะ สวยนะ มีกลิ่นหอมด้วยแหละค่ะ แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ เอาไว้แต่งสีค่ะ แล้วเราก็มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ มากน้อยก็แล้วแต่เราค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมๆ ค่ะ พอมีกลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็สีเขาก็จะเปลี่ยน นั่นก็คือได้ที่แล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่กะปิที่เรามีอยู่ค่ะ กะปิของพี่อุ๋ยใส่ไป 2 ช้อนพูนๆ เลยจ้า เนี่ย อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่กะปินะคะ ขอบอก ขอบอก เป็นสูตรเฉพาะของพี่อุ๋ยค่ะ <laughs> ค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้กะปิมันคลุกเคล้ากับกระเทียมค่ะ บดบดขยี้ลงไป มันแห้งหน่อยก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดคลุกให้มันทั่วไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ โตๆ บักเอฟยังจี ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ย ความอร่อยก็คืออยู่ที่กุ้งด้วยเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบคู่กันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดกุ้งไปกับกะปิกับกระเทียมนั่นแหละจ้า ค่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ นะทุกคน อย่าเปิดไฟแรง เดี๋ยวมันจะไหม้ มันสิไหม้เด้ ค่ะ แล้วก็คลุกๆ ผัดๆ ไปโดยทั่ว ถ้ามันแห้งหน่อยก็เติมน้ำจ้า น้ำนี่จะเติมเป็นระยะระยะนะคะ อย่าเติมทีเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ย น้ำของกะปิกับน้ำกุ้งค่ะ มันจะออกมาคลุกเคล้าเข้าเนื้อกันอย่างดีเลยจ้า เราจะเติมน้ำลงไปกี่รอบก็ได้นะคะ จนกว่าสีกุ้งมันจะเริ่มเปลี่ยนสี คืออย่าให้กุ้งมันสุกหมดโดยทั่วนะคะ ประมาณนี้จ้า พอกะปิกับน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ สีกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีอย่างนี้ เราก็ใส่สะตอไปเลยจ้า สะตอที่เราเตรียมไว้อยู่แล้ว 1 กรัม 2 กรัม 3 กรัม เท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกๆ กันอีกทีนะคะ จนให้สะตอเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีจ้า พอสะตอเริ่มเปลี่ยนสี เราก็เริ่มการปรุงเลยจ้า ปรุงด้วยอะไรเหรอ ก็น้ำตาลไงจ้า ใส่นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานประมาณนี้ค่ะ กินหวานมากไปไม่ดีค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราเตรียมไว้เลยจ้า เพื่อตัดสีตัดสวยนะคะ ปรุงแค่นี้เองง่ายไหมล่ะทุกคน ทำไมพี่อุ๋ยปรุงน้อยจัง แหม มันอยู่ที่กะปิค่ะ กะปิเขาครบรสอยู่แล้ว <laughs> ฮิฮิ ได้แล้วจ้า ผัดสะตอกะปิ กุ้งสดของพี่อุ๋ยเป็นไงล่ะ ตัวใหญ่ๆ โตๆ บักเอ น่ากินไหมล่ะ